ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีนะครับก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เวลาเดิมนะครับก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับก็เป็นไงบ้างนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์แล้วก็อย่างที่เราทราบนะครับว่า ตามข้อมูลข่าวนะครับที่บอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับจะแจ้งข้อหา บอสนะครับเรื่องของพรบกู้ยืมเงินแล้วก็นะครับเรื่องของแชร์ลูกโซ่นะครับน่าจะอาทิตย์นี้น่าจะไม่ได้แจ้งแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้วันศุกร์นะครับก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้ารอดูว่าอาทิตย์หน้าจะมีการแจ้งหรือเปล่านะครับทีแรกบอกว่าจะแจ้งภายในอาทิตย์นี้สวัสดีครับคุณสิริการทีแรกบอกว่าจะแจ้งภายในอาทิตย์นี้ ครับจะแจ้งภายในอาทิตย์นี้แต่นะครับน่าจะไม่ทันหรือเปล่าหรือเอกสารไม่ครบหรือเปล่าเอกสารไม่พอหรือเปล่าหรือยังไงนะครับก็สรุปน่าจะยังไม่ได้แจ้งครับเพราะว่าข้อมูลที่ออกมานะครับเพียงแค่ว่าจะแจ้งนะครับแต่ยังไม่ได้แจ้งนะครับยังไม่ได้แจ้งนะครับยังไม่ได้แจ้งนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของ ดิไอคอน ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับทาง ดี เอส ไอ ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นนะครับใดๆทั้งสิ้นอาจจะหลักฐานไม่พอหลักฐานไม่ครบหรือสำนวน การแจ้งนะครับเขาเรียกเขียนสำนวนการแจ้งยังไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไงก็คงจะต้องรอดูนะครับว่า จะมีการแจ้งภายในอาทิตย์หน้าหรือเปล่านะครับภายในอาทิตย์หน้าหรือเปล่านะครับแจ้งไม่แจ้งเดี๋ยวก็ว่ากันไปก็อย่างที่บอกว่า ทางดิไอคอนและก็ทางบอสทั้งหลายก็คงไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของการจะแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับหรือเปล่านะครับแจ้งไม่แจ้งก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แต่ตรงนั้นอยู่แล้วเพราะว่าการที่จะแจ้งเรียกว่าแก้ข้อกล่าวหานะครับก็ต้องใช้หลักฐานนะครับอย่างเดียวกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการฉ้อโกงสวัสดีครับนะครับไม่ว่าจะเป็นฉ้อโกงนะครับแชร์ลูกโซ่นะพรบกู้ยืมเงินนะครับก็ใช้หลักฐานตัวเดียวก็คือว่านะครับพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่านะครับ บริษัทประกอบธุรกิจถูกต้องนะครับประกอบธุรกิจขายสินค้าถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นก็จะรอดหมดทุกข้อกล่าวหาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่วันนี้ร้อนแรงไปอย่างมากก็คือเรื่องของทนายตั้มนะครับทนายตั้มก็ตามที่เราทราบนะครับเมื่อวานนี้ทนายตั้มนะครับก็โดนจับนะครับโดนจับเนี่ยกลางสี่แยกเลย แล้ววันนี้ก็มีการขยายผลออกไปซึ่งแน่นอนครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็เอาทนายตั้มนะครับแล้วก็ภรรยานะครับหรือเมียของทนายตั้มเนี่ยนะครับไปฝากขังนะครับก็สรุปแล้วนะครับศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งสองคนนะครับไม่ได้ให้ประกันตัวทั้งสองคนก็ เท่ากับวันนี้ทนายตั้มก็ต้องเข้าไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนแฟนของทนายตั้มก็ไปเข้าไปทัณฑสถานหญิงนะครับแต่ก็ต้องไปอยู่ในที่ยังไม่ได้เข้าไปพบบอสนะครับน่าจะอีกห้าวัน น่าจะอีกห้าวันถึงจะเข้าไปพบบอสนะครับเพราะว่าเข้าไปในเรือนจำเนี่ยจะต้อง จะต้องทำการกักตัวก่อนประมาณห้าวันถึงจะแยกแดนนะครับแล้วว่าจะเข้าไปเจอบอสคนไหนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องรอดูแล้วพยานทนายตั้มมีส่วนอะไรคะร่วมกันครับร่วมกันร่วมกันนะครับข้อหาร่วมกันร่วมกันฟอกเงินครับ ครับร่วมกันฟอกเงินแล้วก็มีข้อมูลออกมาอันนี้เป็นข้อมูลตามข่าวนะครับย้ำนะครับว่าเป็นข้อมูลตามข่าวบอกว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปที่บ้านของทนายตั้มแล้วก็เข้าไปเนี่ยไปพบกับเซฟสวัสดีครับผมคุณเก่งเก่งบ่าวนะครับก็คือไปพบเซฟนะครับสูงสองเมตรโอ้โหเซฟสูงสองเมตรเนี่ยสูงกว่าผมอีกนะนะครับเซฟเนี่ยสูงสองเมตรแต่ที่ที่แต่ที่แปลกก็คือว่า เปิดมาข้างในนั้นไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเป็นเซฟเปล่าๆนะครับสูงสองเมตรซึ่งแน่นอนครับว่า เท่ากับว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานนะครับสันนิษฐานว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีทรัพย์สินอยู่ในเซฟนี้เปล่านะครับเมื่อมีทรัพย์สินอยู่ในเซฟแล้วแล้วมีการถ่ายเททรัพย์สินออกไปหรือเปล่ามีการโยกย้ายทรัพย์สินออกไปหรือเปล่ามีการไอ้นี่หรือเปล่าแล้วก็ที่สำหรับที่ อีกอันหนึ่งก็คือว่าโทรศัพท์มือถือของทนายตั้มตามข้อมูลข่าวนะครับย้ำอันนี้คือตามข้อมูลข่าวว่ามีการลบข้อมูล บางอย่างออกไปนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับเนี่ยมันเป็นการปกปิดหรือเปล่ามันเป็นการอะไรข้อมูลหรือเปล่าหรือไปยังไงนะเงี้ยอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็คืออย่างที่บอกว่าอ่ามันก็ได้พิรุธนะครับว่าจะมีเซฟนะครับสูงสองเมตรนะครับเซฟสูงสองเมตรนี่ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่แบบ ธรรมดานะครับเซฟเซฟสูงสองเมตรน่ะอยู่ในนั้นแต่ในนั้นไม่มีทรัพย์สินอะไรไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลยคำถามคือคนจะซื้อนะครับเซฟ สูงสองเมตรมาได้เนี่ย ก็ต้องมาเอาเก็บมาทรัพย์สินที่มีค่าอยู่แล้วอะไรมีค่าอยู่แล้วแต่จู่ๆไปปุ๊บเปิดมาแล้วในตู้เซฟนั้นมันไม่มีอะไรมันก็เป็นอะไรที่ ที่น่าฉุกคิดหรือเปล่านะเป็นอะไรที่น่าฉุกคิดหรือเปล่าว่าเอ๊ะมีการ เอาทรัพย์สินถ่ายโอนไปแล้วเปล่าเอาทรัพย์สินเอาไปไว้ตรงไหนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องว่ากันไปครับตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายก็เท่ากับวันนี้นะครับทนายตั้มและแฟนก็ไม่ได้รับการประกันตัวทั้งสองคนนะครับทีแรกนะก็คือทนายตั้มเองเนี่ย ไม่ได้มีการยื่นประกันตัวเองนะครับไม่ได้การยื่นประกันตัวนะครับทนายฟาร์มไม่ได้ยื่น แต่แต่ยื่นประกันตัวนะครับของแฟนทนายตั้มด้วยวงเงิน ห้าแสนนะครับแล้วก็ให้ติดกำไร อี เอ็ม นะครับให้ติดกำไร อี เอ็ม อะไรทุกอย่างแต่ว่าศาลมองแล้วนะครับแล้วก็มาข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คือ ไม่ให้ประกันตัวเพราะกลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและ ให้ลงความเห็นว่านะครับทนายแฟนของทนายตั้มเนี่ยกับทนายตั้มเนี่ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรตลอดนะครับไปไหนด้วยกันตลอดอะไรด้วยกันตลอดเพราะฉะนั้นก็คือว่า ตัวแฟนของทนายตั้มเนี่ยก็จะต้องรู้ข้อมูลอะไรทั้งหมดนะครับก็ถ้าออกมาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานไปข่มขู่พยานหรืออะไรหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ให้ประกันตัวเท่ากับว่าวันนี้ทนายตั้มเองก็ต้องเข้าเรือนจำแล้วก็แฟนของทนายตั้มก็ไปอยู่ที่ทัณฑสถานหญิง อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนข่าวที่ออกมาวันนี้นะครับหลายๆช่องหลายๆข่าวก็อย่างที่บอกว่าก็มีเชิญคนนั้นคนนี้เข้ามาหลายๆคนเข้ามาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้นะครับนะครับ สวัสดีครับคุณนักรบสวัสดีครับนะครับก็มาพูดถึงเรื่องนี้นะครับล่าสุดนี้ก็อย่างที่เราทราบนะครับครูปรีชานะครับเรื่องหวยสามสิบล้านนะครับก็ครูปรีชาก็นะครับโผล่ไปที่กองปราบนะครับบอกว่าตัวเองมีมีนัดกับกองปราบพอดีนะครับมันเหมือนกับประจวบโอกาสเหมาะมีนัดนะมีนัดก็ซื้อกาแฟซื้อข้าวนะครับไปฝากทนายตั้มด้วยนะครับไปฝากทนายตั้มด้วยนะครับบอกเป็นกัลยาณมิตรอันนี้ก็ว่ากันไปก็ถึงได้บอกนะครับว่า ตอนนี้นะครับทนายตั้มเองนะครับก็มีแต่คนเขาเรียกว่าจวกอย่างเดียวใส่อย่างเดียวนะครับใส่อย่างเดียวนะครับใส่กันยับ นักรบคิดว่าโอกาสจะประกันตัวจะมีไหมคะ อ่าสำหรับทนายตั้มใช่ไหมครับทนายตั้มเนี่ยถามว่ามีโอกาสจะได้ประกันตัวไหมอ่าผมว่า อ่าต้องไปอยู่ที่โอกาสจะได้ประกันตัวไหมเนี่ย ผมว่า ในชั้นเนี้ยสำหรับคดีของทนายตั้มนะ โอกาสจะได้ประกันตัวน่ะน่าจะน่าจะยากหรือเปล่า น่าจะยากหรือเปล่าอันนี้มุมมองผมนะน่าจะยากหรือเปล่าและนะครับผมคิดว่านะครับ คดีของทนายตั้มเนี่ยน่าจะฟ้องก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโซ คดีของทนายตั้มเนี่ยน่าจะฟ้องก่อนดิไอคอน นะครับคดีของทนายตั้มมาที่หลังบริษัทดิไอคอน แต่ คิดว่า น่าจะส่งฟ้องก่อนดิไอคอน คดีของทนายตั้มน่ะน่าจะส่งฟ้องก่อนบริษัทดิไอคอน เพราะอะไรครับเพราะว่านะครับ เพราะว่า จากหลักฐานอะไรเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานอะไรเนี่ย น้อยฝ่าน้อยฝ่าบริษัทดิไอคอนอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะในเรื่องของการสอบพยานหลักฐานหรือข้อมูลหลักฐานหรืออะไรเนี่ยในการส่งฟ้องเนี่ยนะครับในการเรียกว่าหลักฐานนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทำทุกอย่างเนี่ย อ่านะครับหลักฐานชัดเจนฝ่าหลักฐานแน่นฝ่าหลักฐานอะไรฝ่าและหลักฐานน้อยกว่าด้วยเพราะมันเป็นแค่อ่ากล่าวหาอ่าเป็นแค่ คนเดียวถูกต้องไหมฮะส่วนคดีอื่นๆเนี่ยจะฟ้องเพิ่มเติมอันเนี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกันเพราะตอนนี้มันเป็นคดีที่อ่าเจ๊อ้อยออกมาเนี่ยมีอะไรคะ ถ้ายื่นใหม่นักรบคิดว่าจะผ่านเป้าคะ แม่ตั๊กป๋าเบียร์เงียบไปเลยนะคะแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์นะครับอัยการอยู่ที่อัยการครับอ่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งไปให้อัยการสั่งฟ้องเรียบร้อยครับอยู่ที่อัยการตรวจสำนวนในการสั่งฟ้องครับมีอะไรคะถ้ายื่นใหม่นักรบคิดว่าจะผ่านหรือเปล่าคะคิดว่านะครับผมคิดว่าช่วงนี้เรื่องของการยื่นประกันตัวเนี่ยนะครับของทนายตั้มและเมียเนี่ยนะครับเพราะว่าอย่างอย่างน้อยนะครับคือถ้าถ้าจะยื่นใหม่เลยเนี่ยนะครับในเวลากระชั้นชิดนะครับ สามสี่ วันเนี้ยผมว่ายังไงก็ไม่ผ่าน แต่น่าจะไปยื่น ตอนที่อัยการส่งฟ้องอะครับ นะครับถ้าอัยการส่งฟ้องเนี่ย ถ้าอ่าถ้าอัยการส่งฟ้องเนี่ยนะครับแล้วก็พออัยการส่งฟ้องพอศาลประทับรับฟ้องแล้วขอประกันตัวตอนนั้นผมว่าน่าจะง่ายกว่า นะครับน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วหมอดูฮวงจุ้ยมาใหม่แล้วครับศาลให้เหตุผลว่านะครับให้สอบปากคำให้เสร็จก่อนนะครับ สิบปากให้เสร็จก่อน อ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าตอนนี้มันจะมี จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นที่ยังหาตัวไม่เจออีกนะครับแล้วก็จะมีการดักอยู่ตามเขาเรียกอะไรตามเขตตะเข็บชายแดนนะครับ อ่าก็ต้องรอดูนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่แต่เชื่อเถอะครับผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับคดีของทนายตั้มเนี่ย ยังไงก็ฟ้องก่อนแน่นอน ฟ้องก่อนคดีของดิไอคอนแน่นอนนะครับฟ้องก่อนคดีของดิไอคอนแน่นอนเพราะ